ขอต้อนรับเข้าสู่ podcast ตอนแรกของเรานะคะ ก็เริ่มด้วย Singing Bowl ก่อนเลย เมื่อกี้เนี้ยเป็นการเคาะแบบเคาะปกติง่ายๆเลย เดี๋ยวเราจะเคาะอีกวิธีหนึ่งให้ฟังนะคะ เป็นการเคาะวนๆ รู้สึกยังไงกันบ้างคะ อันนี้มันเป็น singing bowl จิ๋วที่เราได้มาจาก AliExpress ในราคาแบบ100กว่าบาท เราทำคลิปสอนใน YouTube ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ ทีนี้ทำไมเราถึงมาเล่น singing bowl ให้ฟังใช่ไหม มันดียังไง อันดับหนึ่งเลยคลายเครียด อย่างที่สอง ทำให้เรามีสมาธิมากขึ้น เราจะรับรู้ได้ถึงพลังงานความสงบ ถ้าใครที่นอนไม่หลับอยากอ่านหนังสือแล้วมีสมาธิมากขึ้นน่ะ ก็เราแนะนำให้หมุนอันเนี้ยก่อนที่จะเริ่มทำกิจกรรมใดๆ หรือแบบเล่นทุกวันก่อนนอนก็ได้อะมันช่วยให้หลับสบายขึ้น คือก่อนหน้านั้นน่ะเราชอบเปิดYouTube ที่เขาจะมีคนทำลูปไว้ชั่วโมงนึงในระหว่างนั่งสมาธิคือฟังแล้วมันแบบรู้สึกสงบและคลามมากๆ เราก็เลยจัดมาเป็นของตัวเองอันนึง แล้วก็มาศึกษามาลองเล่นดูซึ่งเราพบว่าเฮ้ยมัน feeling มันต่างกันมากเลยนะกับการที่เราฟังคนอื่นเล่น มันก็จะรู้สึก relax ประมาณนึงใช่ปะแต่พอเรามาหมุนเล่นเองอะมัน sync กันนะคะ ก็คือจังหวะที่มือเราเคาะหรือจังหวะที่มือเราหมุนวนรอบๆ loop อะแล้วเราก็จะได้ยินเสียงคลื่นอันนั้นน่ะไอ้คลื่นตัวนี้นั่นแหละ มันส่งความถี่เข้ามาในร่างกายของเรา คือร่างกายของเราทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่ามันประกอบไปด้วยน้ำ ความถี่ตัวนี้มันไปสั่นสะเทือนน้ำในร่างกายของเรา เกิดความ balance เกิดความสมดุล ซึ่งมันลึกมากเลยอ่ะ เพื่อนๆลองไปศึกษากันดู คือทุกๆวันน่ะเราใช้ชีวิตไปกับการส่งจิตออกไปข้างนอกไปอ่านข่าวไปดู feed ไปแบบคิดเรื่องการงานคิดเรื่องอนาคตใคร่ครวญอดีตอะไรแบบนี้ใช่ไหม การที่เราเล่น Singing Bowl อ่ะมันคือช่วงเวลาสั้นๆที่เราได้อยู่กับตัวเอง ได้ดึงจิตที่เราส่งไปข้างนอกกลับมาอยู่กับตัวเอง มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะสำหรับโลกปัจจุบันเนี่ยที่แบบข้อมูลข่าวสารมันเยอะเยอะมากอะเยอะเกินไปแบบ <laughs> ต้องมีอะไรบางอย่างที่ดึงเรากลับมา คือเพื่อนๆอาจจะมีเทคนิคในการแบบอาจจะเล่นกีฬาว่ายน้ำวิ่งหรืออะไรพวกนี้คือมันได้หมดเลยนะ Singing Bowl ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราชอบแล้วก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันดูแหละ มันดีมากๆเลยก็ยังไงก็ลอง ลองทดลองเล่นกันดูนะคะ วันนี้ podcast ก็สั้นๆเนาะ เป็นการแนะนำแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนหน้าก็จะมา พูดถึงเรื่องของ ความโชคดี มันเป็นไอเดียที่เรา บังเอิญคิดขึ้นมาได้เมื่อ3ปีที่แล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่ามัน work มากเลย แล้วมันดีมากจริงๆ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ เป็นกำลังใจมากเลย ก็ถ้าใครอยากให้เราพูดคุยเรื่องอะไร หรือว่าอยากให้เราแนะนำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะคะ ก็มือใหม่หัดทำเนอะ แต่ว่าจะตั้งใจทำแหละ อยากจะเป็นช่องที่มีประโยชน์ให้กับคนในเรื่องสุขภาพแง่คิดจิตวิญญาณอะไรแบบนี้นะ คือมันเป็นสิ่งที่เราสนใจอยู่แล้วอะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากติดตามตอนหน้าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ